สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับมาสเตอร์สรันกรอุตสาหรือมาสเตอร์นิวนะครับในรายวิชานาฏศิลป์นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมาสเตอร์มี1การแสดงนะครับที่นำมาให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับ การแสดงนั้นก็คือการแสดงฟ้อนเงี้ยวนั่นเองนะครับ ซึ่งในการแสดงฟ้อนเงี้ยวนะครับ เด็กๆก็จะได้ทราบถึงนะที่มาของการแสดงนะครับ ลักษณะของการแสดงนะการแต่งกายนะครับ เพลงและวงดนตรีประกอบการแสดงนะครับ รวมถึงมาสเตอร์นิวนะครับ ยังมีตัวอย่างการแสดงมาให้เด็กๆได้รับชมอีกด้วย เด็กๆพร้อมกันได้ยังครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับนะ มาดูในหัวข้อที่1นะครับ ที่มาของการแสดงนะ ฟ้อนเงี้ยวนะครับ เป็นการแสดงพื้นเมืองของชนเผ่าหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเงี้ยวนั่นเองนะครับ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับนะ จากนั้นนะครับได้เข้ามาแพร่หลายในคุ้มนะ คุ้มเจ้าหลวงของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับ เดิมนะครับ เรียกว่าเงี้ยวปนเมืองนะ โดยมีนางหลงบุญจูหลงเนี่ยเป็นผู้ฝึกซ้อมให้นะครับนะ ภาพที่เด็กๆเห็นก็จะเป็นภาพของนะพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคุณครูละมุนยมคุปนะครับ ได้นำลีลาท่ารำมาปรับปรุงขึ้นใหม่นะครับ ให้มีความงดงามตามรูปแบบของนาฏศิลป์ไทยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่นะครับว่าฟ้อนเงี้ยวมาจนถึงปัจจุบันนะครับ และได้นำนะไปบรรจุในหลักสูตรวิชานาฏศิลป์นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2478 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เด็กๆก็ยังได้เรียนกันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งภาพที่เด็กๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นภาพของคุณครูละมุนยมคุปนั่นเองนะ มาดูในหัวข้อที่2นะครับ ลักษณะการแสดงนะครับ ฟ้อนเงี้ยวนะครับ เป็นการร่ายรำนะครับ ที่ใช้ผู้แสดงทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายในการแสดงนะครับ หรือ จะใช้ผู้หญิงล้วนในการแสดงก็ได้นะครับ โดยจะแสดงรวมกันเป็นหมู่นะ ซึ่งการแสดงฟ้อนเงี้ยวเนี่ยนะครับ จะ สื่อความหมายนะครับ ในลักษณะของการอวยพรนะครับ โดยจะอาราธนาพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะครับ รวมถึงเหล่าเทพเทวดาต่างๆนะครับ มาปกปักคุ้มครองรักษาอวยพรอวยชัยนะครับ ซึ่งนะครับในตอนท้ายของเพลงนะ ผู้แสดงจะถือกิ่งไม้นะครับ พร้อมกับการไล่รำไปตามจังหวะเพลงที่สนุกสนานนั่นเองนะ มาดูในส่วนของการแต่งกายนะครับ หัวข้อที่3การแต่งกายนะ จะแต่งกายแบบชาวเขานะครับจะแต่งกายแบบชาวเขาโดยนะครับโพกศีรษะนะครับนะโพกผ้าที่ศีรษะนะครับและสวมเครื่องประดับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะสวมเสื้อสีดำกลีบแดงและก็มีลวดลายที่ นะ ขอบคอเสื้อบ้างนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนะครับส่วนนะผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาวนะครับผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นหรือจะสวมกระโปรงของชาวเขาเลยก็ได้นะครับ นะมาดูอุปกรณ์ ในการแสดงนะครับอุปกรณ์ในการประกอบการแสดงนะครับนั่นก็คือกิ่งไม้ซึ่งผู้แสดงจะถือข้างละ1กิ่งนะครับตามภาพที่เด็กๆได้เรียนเลยนะตามภาพที่เด็กได้เห็นนะครับ มาดูในส่วนของที่หัวข้อที่4นะครับหัวข้อที่4เป็นเพลงและวงดนตรีประกอบการแสดงนั่นเองนะฟ้อนเงี้ยวนะครับเป็นเพลงที่มีการขับร้องประกอบกับการบรรเลงดนตรีอย่างไพเราะนะครับจะมีจังหวะสนุกสนานนะในตอนท้ายของเพลงนั่นเองนะครับส่วนวงดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงนะครับก็จะเป็นวงดนตรีปี่พาทย์ไม้นวมนะครับโดยจะเพิ่มเติมฉาบใหญ่แล้วก็โมงนะครับเพื่อได้บรรยากาศและกลิ่นอายของความเป็นภาคเหนือนะครับ นี่คือในส่วนของเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงฟ้อนเงี้ยวนะครับนะซึ่งเนื้อร้องและก็ทำนองเนี่ยจะไม่ปรากฏนามของผู้แต่งนั่นเองนะครับ เนื้อร้องก็จะร้องว่าแบบนี้นะลูก ขออวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพามิ่งมงคลเนอนา ท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเถิดขอฮืออยู่ สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดาช่วยเฮาฮือเป็นมิ่งมงคล สังฆา นุภาพเจ้าช่วยแนะนำผลสัพพะมิงทั่วไปเถิด มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยค้ำจุนมงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุมมง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆไพเราะเพราะพริ้งเลยใช่ไหมนะ อ่ะเดี๋ยวเด็กๆไปดูตัวอย่างการแสดงนะครับว่ามีการร้องยังไงนะครับมีท่ารำแบบไหนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเลย
วตัวตน ขอ อวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิงมงคล นา ท่านนาขอเทวาช่วยหักษาเธอขออยู่สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮา เป็นมิ่งมงคล สังฆานุภาพเจ้าช่วยแนะนำพ้นสัมภมิงทั่วไปเนอ มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยคำจิม
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างการแสดงฟ้อนเงี้ยวนะครับ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนนะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาสเตอร์ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ